สวัสดีค่ะ สบายดีกันนะคะทุกคน ค่ะวันนี้ปุณทำผัดเผ็ดหมูสามชั้นใส่หน่อเหรียงค่ะ ปุณจะตำพริกไทยดำเพิ่มลงไปด้วยนะคะ เพิ่มความเผ็ดร้อนค่ะ แล้วก็เพื่อที่จะได้หอมพริกไทยดำด้วยค่ะ ค่ะไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ หมูสามชั้น หน่อเหรียงเราเด็ดหางมันออกนะคะ พริกไทยดำกับพริกไทยสดค่ะ พริกไทยดำไปตำให้ละเอียดก่อนนะคะ ก่อนเอาไปใส่ค่ะ ใบกรูด พริกชี้ฟ้าแดง ถั่วฝักยาวค่ะ เครื่องแกงกะทิหรือเครื่องแกงเผ็ดใต้นะคะ กะปิ ถั่วฝักยาวก็ตัดเป็นท่อนนะคะ ล้างสะอาดแล้วก็ตัดเป็นท่อนค่ะ พริกชี้ฟ้าหั่นแบบนี้นะคะ ใบมะกรูดก็เอาไปซอยค่ะ หมูสามชั้นก็หั่นเป็นชิ้นพอคำค่ะ พริกไทยดำตำให้ละเอียดค่ะ น้ำมันพืชค่ะ น้ำมันร้อนแล้วก็ใส่พริกแกงลงไปค่ะ กะปิด้วยค่ะ ใส่เนื้อหมูลงไปค่ะ ใส่พริกไทยลงไปค่ะ พริก พริกไทยใส่ตามที่เราต้องการนะคะ อยากให้เผ็ดร้อนมากแค่ไหนนะคะ ถ้าอยากให้ เผ็ดร้อนเยอะๆก็ใส่ไปเยอะๆเลยค่ะ ตามความชอบ ใส่น้ำสะอาดลงไปค่ะ ผัดให้หมูสุกเลยนะคะ เมื่อหมูสุกแล้วเราก็จะปรุงรสกันนะคะ แต่ก่อนที่จะปรุงรสเนี่ยเราต้องชิมน้ำผัดก่อนค่ะ ว่าเค็มไปไหม จะได้ ปรุงถูกค่ะ บางทีกะปิอาจจะเค็มอยู่แล้วค่ะ คุณปรุงรสเพิ่มนะคะ ซอสถั่วเหลืองฝาเขียว หนึ่งช้อนกินข้าวค่ะ น้ำมัน น้ำมันหอยสองช้อนกินข้าวนะคะ น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนชาค่ะ ชิมดูนะคะ ปรุงรสได้ตามที่ต้องการแล้วก็ใส่ถั่วฝักยาวไปเลยค่ะ เลี่ยงค่ะ พริกชี้ฟ้าค่ะ คุณจะใส่พร้อมไปเลยนะคะ ใบมะกรูด พริกไทยอ่อนค่ะ ถั่วฝักยาวแล้วก็ ลูกเหรียงสล็อตก็ถือว่าเป็นอันเสร็จแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ ค่ะ อร่อยเข้มข้นถึงใจมากเลยค่ะ รับประทานกับไข่ต้มแล้วก็แหนมกับผักสดนะคะ อร่อยเข้ากันมากเลยค่ะ ค่ะวันนี้ปุลาไปก่อนนะคะ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะ เพื่อที่เราจะได้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ